เออแก่งเขามันแก่งนาฬิกาแก่งรวย อ๋อ
โอเคหมดแล้วนะ
เย็น เหนียวคนไหนคนแอดมิน
เฮ้ยเอารถมอไซค์เข้าไปก่อนเนี่ยอันเนี้ย
เย้เด็กเสียนเขามาทางไหนกับเด็กเสียนวะ
ไปขอของหน่อยครับไปนะ
โอ้
เฮ้ย
อย่าต่อยต่อยครับอย่าต่อย
บอกให้น้องเขาแนะนำให้เขาไปซื้อของเนี่ย ก็บอก
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
รีบออกเลย
ผู้สาวจ้ะโอ้แม่งผู้สาวเลย
เฮ้ยเลนลิ้นเลนลิ้น
เล่น
เลนลิ้น
เรา
นี่กูจะตาย
ตอนเนี้ยคนมันอาจจะอยู่เท่าเดิม
สมองผมเนี่ยซองไว้
มากหรอกแต่
หรือปวดผมวะ
เออ
เฮ้ยนายดอมแข่งเปล่า
ซ่อมซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
เฮ้ยต้องขึ้นขนาดนี้ขึ้นขนาดนี้
ขี่ได้เหรอ เดี๋ยวกูไปเอาอีกคันนึงกูไปเอาอีกคันนึงก่อนกลับไปกลับไปกลับไป
ยังรถเท่ว่ะ รถเท่จัด
มันจอดไว้อย่างวะ
ผมสมัยปะ
เดี๋ยวกูเบิ่งก่อน ถ้ามันขับได้
เครื่องเป็นไรครับรถเป็นไรครับ รถพังรถพังเบิ้งแต่ควนข้างหลังเลย
รถพังรถพังซ่อมเลยซ่อมเลย
ผมให้ผมขึ้นรถปะ ต้องกดใส่ปะ
มันซ่อมได้เลยมันวะเอารถคันนี้ออกก่อน
กำลังออกกำลังออก
เฮ้ยมีคนแล่นวะมีคนแล่นวะ
เราย้ายรถย้ายรถเราย้ายรถย้ายรถเฉยๆเลย <laughs> ย้ายรถย้ายรถ
รถผมรถผมรถคันนี้รถผมครับ
รถคันนี้เป็นไรวะเนี่ยเราสามารถเราซ่อมได้ไหมวะ
เออซ่อมได้ไหมวะซ่อมได้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อันนี้รถใครครับเนี่ย
รถผมรถผมรถผมเสื้อขาวนะรถผม
ฮัลโหลครับ
รถใครอ่ะ
เฮ้ย
รถผมรถผมรถผม
เสียงเป็นไรครับ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
รถใครอ่ะ
ไม่อยู่
เอามาจากไหน
พอมี200ไหม
ทำไมมี2,000อ่ะ
มีสองคนจะได้200อ่ะ
ใช่ผมเอาไปเดิมพันกันไงแข่งรถกัน
เอามาจากไหน
ลูกผู้ชายต้องเดิมพัน
เดิมพัน
ใช่เดิมพัน
เอา2,000ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
คนละ2,000ได้เลย
กระเป๋า
202
204 ให้ผมก่อนให้ผมก่อน
เย็ดเคเย็ดเค
อุ้ยขอบคุณครับ
แล้วนี่รถใครอ่ะ
รถผมรถผมรถผม
ใช่รถผมใช่
ใช่ใช่ใช่
ต้องบินเข้ามาไม่ใช่เหรอ
รถผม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 
ใช่เหรอ
ผมซ่อนไว้ผมซ่อนไว้
มันเดี๋ยวผมซ่อมรถก่อนแป๊บนึงครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ2,000
ขอบคุณครับ2,000 รถผมรถผมไม่ต้องแปลกใจคันนี้รถผม ไม่ต้องแปลกใจ
อย่าลนอย่าลนดิอย่าลนดินายอย่า
ใช่ใช่
อย่ามัน
ลนอย่าลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถผมรถผม
เอ้ยเย็นเครถปึ๊กมาเดี๋ยวขั้นข้างหน้าของกูอะ
เออรถผมไงคันเนี่ย เราชื่ออะไรครับพี่
หนูชื่อยูมิ
ยูมิไม่ชื่อคุ้นว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเคยเล่นในเซิร์ฟหนึ่งแล้วเจอกันอะ
เหมือนเคยเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วซื้อยูมิเหมือนกันเนี่ย
เริ่มไหนอ่ะ
เหมือนเมืองหนึ่ง
ไม่รู้
ประเทศไหนอ่ะ
จำไม่ได้อะ
ฮ่องกงมั้งถ้าจำไม่ผิด
แต่ตอนนั้น ผมใส่ชุดทหารอะ
หนูไปทุกที่
เรียกลุงอะไรที่ไม่รู้อะเรียกลุงอะ
นั่นแหละนั่นแหละลุงคนลุงมียูมิกับยูเลีย
เออ
อ๋อ
อ๋อบังเอิญนะครับเนี่ย
เออ
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ไม่รู้
บังเอิญได้ไงอ่ะนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ผมเจอในฝันอ่ะ
เย็นเคเก็บไปฝันทำอะไรในฝัน
ไปก่อนเลย
ใช่ผมขอตังค์เขา2,000อ่ะเขาให้ ก็เป็นจริงเฉยเลย ไปนั่งรถเล่นกับผมไหมครับ
ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวโดนทำร้ายทำไม่ดีนี่นะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ทำร้าย ผมคนดีอ่ะ
ว่าไงครับว่าไงครับ
ไปเที่ยวเล่นเปล่า
ไม่เป็นไรฮะว่ายังไม่ก่อน
ผมนั่งเล่นเฉยๆผมนั่งเล่นเฉยๆไม่มีอะไร
เออ ผมขับรถไม่เป็นอ่ะทำไง <laughs> ผม
ทำไมเขาไม่เป็นไร
เฮ้ยเขาท่วงรถเขาท่วงรถเมื่อกี้
รถ ไหน
รถเขารถเขา เอาดิเอาดิเอาดิ ไปไปแล้วไปแล้ว
ไปว่าได้ไปว่าได้
ขึ้นรถขึ้นรถเขาทีเขา
ผมขับรถเป็น
ทีมาท่วงรถขึ้นรถแล้วนะ
รถเท่าเองเหรอ
มันต้องใช้ช่างนะใช่ช่าง
รถเท่า
เหรอซ่อมเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันต้องใช้ช่าง
โอ้โหรถตัวเองซ่อมไม่ได้ด้วย
เรียบร้อยมีคนโดนแบน
ใครโดนแบน
ผม ใครโดนแบน
ไม่รู้
โอ้โหโหดร้ายเกิน
หืม
ไม่รู้
บอกแล้วอย่าซ่าอย่าซ่า
อันนี้กินอะไรครับเนี่ยช็อกโกแลตเหรอ
อย่าซ่า กินไอศครีม ไอศครีม
อ๋อไอครีมไอติม
ใช่แล้วไอติม
ไอติม
ใช่ใช่
ไอติม
ไอติ๋ม
ไอติม
ไอติมไอติม
ไอติ๋มตายแน่
เกี่ยวอะไรกับอีติมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอติ๋ม
เดี๋ยว
สักข้างหลังรูปอะไรครับข้างคาวเหรอครับ
อันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ
นะ
สักข้างหลังอะข้างคาวเหรอ
มันเป็นนี่หนอนผีเสื้อ
อ๋อนึกว่าข้างคาว
นอนผีเสื้อ
ใช่ใช่เป็นหนอนมาก่อนแล้วก็เป็นผีเสื้อ
เหมือนผมไปเห็นอยู่ในยานอ่ะสองตัวเนี้ย แล้วผมโดนฆ่า
นะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาหักคอผมอ่ะ
ไม่ตอนนี้คุณลุงแขนหายไปแล้ว
เหรอนั่นไงนั่นแหละ
ไอเด็ดแขนคุณลุงไปกินอ่ะ
นี่สองตัวเนี้ย
ลุงแขนเล็กลุงแขนเล็ก
สีส้มไง
เสื้อขาวแขนใหญ่ครับเสื้อขาว
แต่ถึงแขนผมเล็กแต่อันนี้ใหญ่ก็นะเออ
แสดงว่าใช้แขนด้วย
เสื้อเหลืองแขนเล็กครับมองไม่เห็นแขนเล็ก
โหแต่อันนี้ใหญ่นะครับ
นึกว่าจะแบบมองไม่เห็นแขนหรอกแขนสักน้ำมัน
ดีที่ แขนขวา
แขน
มังกรอันคาราไลอะไรคาราไล
ขาดอะไร
มังกรละลาย
เอออะไร
แขนซ้ายอะไร
ละลายเข้าผิวหนังไปแล้ว
แขนซ้ายมาตะคี
ทางขวา
ขาเท้าขวา
ขาขวาขาขวาเมสซี่
เออขาขวา
ขาขวาเมสซี่ขาซ้ายโรนัลโด
ขาซ้ายโรนัลโด
เกี่ยวอะไร
หมดที่ดีประเด็น
นึกว่าจะแบบฝั่งซ้าย สักน้ำมัน
เออ
ฝั่งขวาอยู่ยง
ฝั่งขวา
เออ
คงกระพัน
เออ
โอ้
แล้วทั้งตัวน่ะอยู่ไปวันวัน
เออ
อ๋อ สวย
สวยไปกลับบ้าน
ไปนี้เท่านี้แยกย้าย
งานเรียกเลิก
บ๊ายบายนะ แยกย้าย
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
มัว
เดียดเค
มัว โอ้ยสละขึ้น
หามึงเอ้ยจากไหนต่อเนี่ยรถว่ามี
รถซ่อมมาได้
พ่อสิทำงานยังไง
แนะนำเอาไปซื้อรถขับเล่นก็ได้เอาแบบ
ไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้เหมือนกันเลย
มากอดกู
แต่ไม่มีรถนะ เดินด้วยกันได้อยู่
เซิร์ฟนี้มีจกปูนไหมครับเซิร์ฟ
ไปด้วยครับไปด้วย
<laughs> ได้ครับ
ยังเพิ่งเข้าเมืองหาเงินไม่เป็นเลย
อยู่ตามที่ก่อสร้างใช่ไหม
ผมก็เหมือนกันผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
ไม่แล้วเจ้าตัวเขาว่าไงอะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
สองคนนะครับ เออสองคนสองคนเราต้องการตำรวจสองคนนะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่เจ้าตัว
ชื่อแฟงครับ
ดีครับเพราะตำรวจเขาอาจจะ
คนที่เขาจะย้ายอะเขาว่าไง
นอนกันแล้วครับ
แล้วนายล่ะน้องนายชื่ออะไร
ไม่ใช่ว่าเราย้าย
อ๋อครับเดี๋ยวผมไป
ครับผม ลองทำงานขาวก่อนก็ได้ครับ
ชื่อเคสครับชื่อเคส
เคส โอ้ชื่อเท่มากอันนี้ชื่ออะไรครับชุดขาว
เป็นควยอะไรไอ้เหี้ย
เอาเราคุยกัน
ก็อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติเขาแจ้งเรื่องมาหาบิงบิงก็
ไปด้วย
ไอ้สัตว์
บอกว่า
ครับไปด้วย
มึงมาดิ
เฮ้ยเขาแจ้งเรื่องมา
ได้ครับแต่ไม่มี
มาดิ
หาบิงแล้วว่าเขาไม่อยู่
รถโอ้ เดี๋ยวผมจะตาย
เจ้าตัวเขามาบอกบิง
เราต้องหารถก่อนอ่ะดอกแรก
ว่า เราก็บอกว่าเออเขาไป
นี่เลยครับคันชมพูนี่แหละ
เย้โคตรสวย
อันนี้รถใครอ่ะ
ไม่ใช่รถผมอะ
ขึ้นเลย
อุ้มกันได้ไหมอุ้มกันขึ้นมา
อุ้มยังไง
ไปนายเดินตามแล้วกันนายเสื้อขาว
เจอกันครับเสื้อขาว
เจอกัน <laughs> ไปแล้ว เราต้องมันกด อุ้มเพื่อนยังไงเนี่ย เขาจะว่าไหมวะ แล้วคนเดียวกันไหมวะ
ใช้ได้สองต่อไปใช้ได้สองต่อไป
อุ้มเขาขึ้นมาก็ได้
ได้ครับวัดเป้าวัดเป้า
ขี่ล้อเดียวได้ค่อยพูดไอ้สัตว์ ขี่ล้อเดียวไม่ได้ค่อยพูดนะมึงอ่ะ
อุ้มเพื่อนนะเดี๋ยวผมนายขับเลยก็ได้เดี๋ยวผมหาวิธีอุ้มเพื่อนกัน
อุ้มง่ายอ่ะ
มัน
ไปที่ไหนอะครับจะทำงานขาวหรือไปทำงานดำกัน
ขุดเหมืองปะ งานดำ ไม่รู้ว่ามันทำยังไงดิต้องมีบัตร อะไรนะบัตรอะไรวะบัตรขายอัน
บัตรตู้เซฟอะ
ยาบ้าอ่ะ ใช่
เราเริ่มต้นงานขาวก่อนไหมครับ
ใช่เริ่มขุดเมืองก่อนกับแรก เดี๋ยวถามคนนี้ก่อน เฮ้ยอุ้มได้ด้วยเออสวยไปขุดเมืองกัน
ไปครับไป
จะได้ครับซองไฟจะได้ครับ
Hello hello
ฮัลโหลคะคุณ
เอาคุณลุง
คุณคุณเอารถมาจากไหนอะ
คุณลุง
ไม่รู้อ่ะเห็นคนนี้บอกว่า มีเงิน
เอารถมาจากไหนคะ
นายเสื้อดำเอารถมาจากไหนนายเสื้อดำ
เออนายชาดำลงจากไหน
รถเขามีเจ้าของหรือเปล่าคันเนี้ย
เคส เควส
โอ้พวกผมพวกดูไม่มีราคาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไปสอนอไหม
<laughs> ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเอาผมลงรถก่อนดิ
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
คุณลุงแขนเล็กไปสอนอไหมเจ้าของรถอยู่เนี่ยขับอยู่เนี่ย
เอาผมลงก่อนเดี๋ยว
ไปสอนอไหม
ไอ้ที่
ผมขึ้นตามเขามาครับเมื่อกี้เขาขับผมก็ขึ้นตามเขามาแล้วก็รถเขาอะ
มึงเล่นหมดนะ เดี๋ยว
แล้วดูเอารถคันนั้นมาแล้วเลยต้องขับคันเนี้ย
เดี๋ยวเอาผมลงก่อนได้ไหมเนี่ยใครผมลงไม่ได้
แล้วอยู่เนี่ย ทำไมยังไม่ลงไม่ได้
ก็น่าจะเข้าใจผิดกันนะครับ
ไม่รู้ผมลอย ช่วยผมหน่อย
กูไปแล้ว
ไม่ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
ไปอุ้ม
ไม่เนี่ย มึงเดือดไหนไป
ย่างเดือดไม่ได้เนี่ยทุก
ทำไมเรียกรถไม่ได้เลย
ช่วยผมหน่อยเออขอบคุณครับ ไปกลับบ้านกลับบ้าน
รถเขารถเขา
เอารถโทษครับโทษครับ
แต่รู้ว่าต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ย
มันมีรถแจกอยู่
ไปครับไป
รถแจก
ใช่มันมีรถแจกอยู่
มูมิใช่ไหมเนี่ย
ยูมิไม่ใช่มูมิ
อ๋อ
นี่รถแจกอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่พาไปเอา
เพิ่งเข้าเมืองมาไปทำหาเงินที่ไหนครับเนี่ย
ครับครับผมรถแจกรถแจกได้รถแจก
รถแจกอยู่ไหนครับรถแจก อยากไม่ได้รถไม่ได้ไม่อยากได้รถแจกจะได้รถคนอื่น
เธอ
โอ้
โอ้
น่าทิ่ม
นั่นไงโดนเขาให้
เข้ามาตั้งใจจะเป็นโจรเหรอคะ
ไม่ครับไม่ครับ
แล้วทำไมแขนคุณหายอ่ะ คุณเสื้อบั๊ก
ผมขโมยรถเขามาเขาตัดแขนผมเลย
เหรอ
ใช่
เสื้อดำเสื้อดำสองนิ้วครับมันเล็กมันเล็ก ใส่รถพี่รถพี่อยู่ไหน
รถฟรีอยู่ไหนรถเหลืองเข้าตอนไหนฮิต
เข้ามาสามคนแล้วเนี่ย
นั่นนะคุณลุงไปกดที่นกตรงนั้นน่ะนกอีก่อยอ่ะ
เฮ้ย เนี่ย ดูเห็นไหมสี่คนห้าคนแล้ว
เนี่ยนกตรงนี้อ่ะ
ใช่ใช่กดที่นกอีก่อย
นกอยู่ไหน
คือมันจะคือว่ามันจะเรื่อยๆอะ
เอามาขี่ด้วยดิ
แต่คนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเข้ามาเยอะขึ้น
แล้วพอกด
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าตังค์พี่เหลือเท่าไหร่พี่อาจจะ
คือแบบเขาแค่อยากมาตีอะ
ตรงนี้มันเบิกว่าไม่ได้นะ
บางคนก็จะเข้ามา
เอาจบแล้ว
เอา
คุณลุงแขนเล็กมา
คนแรกใครเขียนเลขวะ
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถกับเขาเขาที่ไม้ให้
ไหน
ไม่อุ้มกันมา
เออมันอุ้มยังไง
ก็ทำมือเป็นรถ F9 ฮะ
ทำมือ F9 ดิ
บอกชมพู่กูได้
ไปส่งก็ได้ไปมาเนี่ย
เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน เออ ผมเจ้าคนนี้ <laughs> เจ้าไปคนนั้นไปเจ้าคนนั้นไปผมคนนี้เอง
อุ้มกูไปน้ำอุ้มกูไปน้ำอุ้มกูไปน้ำ
อ๋อผมจะไปคนนี้ไหมเอาทำมือ F9
ต้องเขาทำคุยเลยกูไม่รู้จักเขาอ่ะ อุ้มกูไปด้วยอุ้มกูไปด้วย
อุ้มอยู่อุ้มอยู่ เฮ้ยอย่าเย็น
อุ้มมาเลยฮะอุ้มมาเลย
ติดยังติดยังอุ้มผมหน่อย
กูยืนแทนมึงอุ้มได้เมื่อกี้เนี่ย อุ้มมาได้ปะ
อ้าวไปกัน
ไม่ใช่คนนี้
อ๋อจะเหรอ นี่ชุดดีเพื่อแดนแล้วเนี่ยนี่ยัง
ไปแล้วครับ
มามามา
เดี๋ยว เอ้ยมึงเอากูไปด้วยดิ
แล้วเขาเป็นใคร
นี่คนนึง
ไปไป
เลยฮะเด็กไม่พาไปเอารถ
อุ้ยเขาใส่สนับ
ไปเลยที่รักไปเลย
ใครที่รักไม่ใช่
เขาหมายถึงผมครับ
เออผมหมายถึงเสื้อดำอ่ะ
อ๋อตอนนี้ว่าไปคู่จิ้นกันใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวไปบอกใครนะครับ
เมื่อกี้แฟนเห็นหึงหวงกันด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเป็นนายกน่ะ
นายก มูมิมีสัก2000ไหม
มีเนี่ยมันมีรถเปิดอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
นั่นน่ะ
ปล่อยผมลงหน่อย
ทีมละ
สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับผม
วันพาวันเจ้า
ชุดโคตรเท่เลย
กันเลย
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย นายไป
ทอนมาครับเนี่ย
ลุง
เออ
ใครเบิกรถ
โอ้
ใครเบิกรถ
อุ้ยตายแล้วเกือบตายแล้ว
ลุง
กำลังสตาร์ทเครื่อง
ลุง
โอ้กำลังสตาร์ทเครื่อง รีบดังเลย
โอ้
ลุงโอ้โห
เกือบตาย
โอ้เกือบตายเกือบตายต้องมีค่าเสียหายแล้วใครเบิกรถวะ
บ้มบ้มมันนะ
ลุงต่อหน้าเลยต่อหน้าต้อยเลยลุง
กำลังสตาร์ทเครื่องกำลังจะบิดออกโอ้โหใครวะ
ไปเบิกรถลงมาดิ
ใครวะ
ลุงไปหาหมอไหมลุงเจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บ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 
โอ้ลุงดังเหนียวลุงดังเหนียว
พี่เหนียน มีก็สงสารลูกขำดีเนี่ย
นี่เหรอผมอ่ะ
พี่เหนียนว่าขำดีกว่า
นี่ฮะตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
ตรงนี้
เขียว
ลุงไปยังลุง ลุงไปยังลุงคมสัน
พี่เหนียนว่าขำ
ตรงนี้
ลุงคมสันไปยัง
ขำเมื่อกี้น่ะ
ลุงไปยัง
การเต้นนะคะ
ได้รถยังฮะได้รถยังได้รถยัง
ได้รถแล้วครับได้รถแล้วครับ
โอเคฮะ
ได้
พอมี
ไปละ
2,000ไหมครับ
เมื่อกี้ก็ให้ไปเขาแล้ว2,000ยังจะมาขออีก
แล้วลุงไม่ไปอ่ะ ไปด้วยกันลุง
โอ้
หมดตัวดิหมดตัวไปดิ
หมดตัวแล้ว
กดตัวค่ะไม่มีตังค์ไปหาหมอป่ะ
ไม่มีครับ
จะตายเมื่อกี้
ไม่มีก็มาทำงาน
โอ้
นึกว่าจะให้
<laughs> หมดแล้ว
ให้ไปแล้วให้กันคนละ2,000นี่
พี่หัวเขียว
เอายาฤดูบุหรี่
มีแค่ 2,000ไหมครับ
หมดเกลี้ยงแล้วครับ
โอ้ผมตังค์ไม่กินข้าวก็จะไม่มีอะตังค์จะกินข้าว
เอาไงครับ
มีปิ่นโตป่ะ
หิว หิวข้าวเลย
เป็นจะเป็นโรคกระเพาะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเนี่ย
ไปฝาก
เราเดินมาทั้งวันแล้ว
เออ
เหนื่อยมากเลย
โอ้ผมไม่ได้อยากได้ปิ่นโตผมอยากได้ตังค์
ก็ให้ไปแล้วอ่ะยังเอาอีก
เดี๋ยวผมไปด้วยกัน
เออได้กินปิ่นโตกัน
ไปแบ่งกันคนละพัน
ได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ต้องใส่อะไรเป็นปวกไว้กินปิ่นโตได้ด้วย
นายอะไรนะนายซื้ออะไรวะลืมไปทำ quest กันทำงานกัน
ได้ได้
รถ
ทำมือตัวเองโอเคครับ
เรื่องขั้นใดเนี่ย
รถผมคันนี้เขานี่ จะขับเลยจะขับเลยที โอ้
โอ้
เออโอ
ย
้
Sorry sorry
โอ้
ขอโทษทีขอโทษที
sorry sorry
รถเราพังเลยอ่ะ
500 500 500 sorry 500
อ๋อใจเย็นใจเย็นไม่มีตังค์
200ก็ได้200ก็ได้
200มา 200
ไม่มีตังค์100ขาดตัว
เออได้
โอเคได้
หมดได้หมดได้หมด
มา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 ลงมาลงมา
ไอ้ลงคนเดียวดิ
พอได้ค่าน้ำมันพอได้ค่าน้ำมัน
คนละ100อ่ะ
คนละร้อยลงสองคนก็ได้200
อ๋อร้อยเดียว
<laughs> เอาก็คนละ100ไง
คนละร้อยไง
เรียกอะไร
202
204แล้วคนละ100ไง
เออ
ไม่ได้เอา200นะคนละ100
นี่ไง
ไม่ได้
ผมได้ผมได้ผมได้
ได้เหรอ เดี๋ยวโอเค หาเงินไงที่หมายเขามันชาขีบ
<laughs> เฮ็ดตาสงสาร